สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาชมอินทผลัมพันธุ์โคไนซี่ อายุได้100กว่าวันแล้วนะคะ เริ่มแดงแล้ว แดงแบบนี้เขาเรียกว่าแดงแบบสีลูกกวาดนะคะ ลูกโตๆเลยนะคะ ลูกพวงนี้ สวยมากเลยทุกคน จะเริ่มแดงขึ้นทุกวันนะคะถ้าเราเปิดวันไหนก็จะเจอลูกแดงๆไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จันนี้จันเล็กๆ ก็เริ่มแดงแล้วนะคะ อีกประมาณเดือนครึ่ง ก็จะได้ชิมกันแล้วนะคะ เพราะว่าต้นนี้เราผสมเมื่อวันที่ 17 กุมภานะคะ จันนี้โอ้โห ทั้งแดงทั้งสวยทั้งทุกคน แต่ว่ามีรอยแตกอยู่นะคะ ที่ก้นลูกนะคะ โคไนซี่ รสชาติเขาจะติดฝาดนิดนึงนะคะ ธรรมชาติของอินทผลัมต้องติดฝาดนะคะ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้ให้ลูกเขาสีออกเข้มๆม่วงๆก็จะมีรสชาติหวานนะคะ จันนี้สวยมาก กำลังเข้าสีลูกกวาดเหมือนกันนะคะ ความแดงก็มาแล้ว มีทั้งเขียว เหลืองแดง ชมพู สวยงามมากเลยค่ะ รสชาติตอนนี้ยังติดฝาดอยู่นะคะ ความหวานมาแล้ว เปิดถุงเคลียร์ลูก อาทิตย์ละครั้งก็จะดีนะคะ เผื่อมีลูกเน่าอยู่ในถุงเราจะได้เอาออกนะคะ ถ้าเราทิ้งไว้มันก็จะเป็นเชื้อราอยู่ในถุง จะลามไปลูกอื่นนะคะทุกคน นี่เราได้ลูกร่วงมาหนึ่งลูก เราจะชิมกันเลยนะคะ จันนี้กำลังเข้าสี จันนี้สวยสุดทุกคน เริ่มเข้าสีแดงกันเกือบหมดแล้วนะคะ พบกับสวนอินทผ